วันนี้หนังจอเล็กนะครับ เอาขนาดทัดรัดเล็กๆสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนเพื่อนชาว YouTube สวัสดีเพื่อนชาวหนังกลางแปลงนะครับเดี๋ยว วันนี้ก็พามาชมนะครับหน่วยหน่วยไหนล่ะ ชื่นอุราภาพยนตร์นั่นเองนะครับผมเอาสวัสดีครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
ทำคนเดียวเลยนะ
ทำคนเดียวเลยวันนี้
โอ้ เจ้าภาพอยู่ไหนนี่
นั่งกับอยู่สุรินทร์ ที่ใส่เสื้อแดงนั่งอยู่
อ๋อ อ๋ออยู่สุรินทร์ อ๋อเจ้าภาพอยู่สุรินทร์ กี่คืนนี่จะฉายกี่คืน
คืนเดียว
คืนเดียวเนาะ นี่นะครับเจ้าของชื่นอุราภาพยนตร์ <laughs> มาแต่เช้านะ
บอ เราสามโมงกว่า
อ๋อสามโมงกว่า อ่าวันนี้ลงจอเล็กเนาะ
ตัวเล็กครับ
กี่เม็ดนี่น้อยๆอย่างนี้
อ๋อหกเมตรครับ
หกเม็ดเลย กระทัดรัดดี <laughs> เยี่ยมเลยอาจารย์
นี่มาครั้งแรกเลยหกเมตรนี่มาครั้งแรกเลย
ครั้งแรก ครั้งแรกนะ
ครับ
แน่นอนนะครับผม จัดครั้งแรกเลยนะครับจอหกเมตรชื่นอุราภาพยนตร์ทุกทีจะจัดกี่เมตรสิบสี่หรือสิบสอง
สิบสี่
สิบสี่ สิบสี่เมตรวันนี้ชุดเล็ก
สี่เลยมันหาลูกน้องยากก็เลยลดมาเป็นสิบสอง
อืม เอาสิบสอง <laughs> แต่นี่ก็อันนี้ก็คนเดียวมา
ครับ
มาหกเมตร
คนเดียวสองคน
สองคน
นั่งเหนื่อยหายเหนื่อยครับ
อืม วันนี้วันที่สิบนะครับเดือน
ครับผม
กุมภาพันธ์เนาะอาจารย์
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็มางานแก้บนนะครับผมในวัดสนวนในนะฮะอีกแล้ว ก็งานเยอะนะครับช่วงนี้ถ้าไม่มีโรคระบาดก็งานกับวัดนี้เยอะมากจริงๆนะฮะ
ครับครับ
เยอะจริงๆเนาะอาจารย์
เยอะจริงๆ เอ่อ
เยอะสุดปีหนึ่งเท่าไหร่กี่กี่กี่จอ
เมื่อ เมื่อเมื่อคืนเมื่อคืนวานนะ
เมื่อคืนวาน
ก็ทวีชัยเขาก็มาตั้งอยู่นี่
อืมทวีชัยมาอยู่นี่ เอออาจารย์ทุกปีปีหนึ่งอาจารย์จำได้ไหมว่าทั้งหมดกี่จอ มีคนถามมาเยอะผมก็
อ๋อ
ทั้งหมดเลย
ผมก็เวลาเขามาฉายเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้มานะเขาอยู่ที่สวัสดี
อืม
ธรรมดาเอ่อที่ หนังอยู่อยู่ตรงนี้ครับ
ครับ
ที่ทุ่งเศรษฐีที่นี่แต่ผมก็ไปมีมีอยู่นู่นก็เอารถไปอยู่โน่นหมด
อ๋อแต่ก็ยังไม่รู้ว่า
ครับก็ว่าเวลาเวลาเขาจะมาลงเนี่ยผมจะไม่รู้เลยนะ
ปีหนึ่งปีหนึ่งกี่ร้อยกี่ร้อยจอ อ๋อ ก็น่าจะเยอะเนาะสองร้อยกว่าจอเกือบสามร้อยมั้ง
ครับครับ ประมาณนั้นแหละครับ
เยอะจริงๆถ้าไม่มีโรคระบาดมันก็เยอะอยู่นะ
โอ้โหถ้ามีโรคระบาดนะมาประชันกันไม่รู้กี่จอเลยตอนนี้
ใช้ เนาะ <laughs> อันนี้ก็ได้มาพูดคุยกับท่านอาจารย์ของชื่นอุราภาพยนตร์ อ่าก็อยู่บ้านสนวนเนาะ
ครับ
เบอร์โทรติดต่อนะครับบอกด้วยนะครับ
อ๋อเบอร์โทรผมแล้วครับ
ครับผม
เอ่อศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สองหนึ่งสี่
สองหนึ่งสี่
อ่าเจ็ด เจ็ดสามสองห้าครับ
เจ็ดสามสองห้านะครับตามเบอร์ติดต่อได้นะครับต้องการหนังสักจอเรียนเชิญนะครับผม
ครับครับครับ
ฝากด้วยชื่อนุราภาพยนตร์ฮะมีจอสิบสองเมตร
ครับผม ครับได้
อันนี้ก็จอหกเมตรเนาะ
เมตรครับ
จอเล็ก ครับ ครับเดี๋ยว ตู้นี้ไอ้ กี่นิ้วครับ
เอ่อตัวนี้
ตู้เบสตู้เบสตู้เบสนะ
ตัวเบสดอกใช่ไหมดอกก็สิบแปดครับดอกสิบแปด
ครับดอกสิบ ดอกสิบแปดเลย
ครับ
นี่ครับดอกสิบแปด
อันนี้ตัว L
อ๋อแค่ว่าสูตรตัว L
ครับตัว L
สูตร L
ครับ
ไม่ค่อยเห็นเนาะสูตรสูตรนี้
เออเพิ่งออก
อืมเพิ่งออกนะครับ
ครับ แต่ก่อนผมก็แทกข้าง
อืม แค่ข้าง
ครับตอนนี้เอาตัว L มาใหม่ แล้วก็ว่าดังดีนะ
ลองใหม่ ครับ
<laughs>
ทางดี <laughs> อ่ะขอบคุณครับ
ครับผมครับผม
นี่ตามนี้นะครับผม
ครับ
ตู้เบสข้างละสิบใบนะครับตู้เบสข้างสิบใบสูตรตัว L
ไป มาเบสมันจะเต็มนู่นนะ
อ๋อ
แต่อันนี้ก็ เราแยก
เราแยก
ครับแยกไป
มี ฮะ
งานที่สวายจีเลย
วันไหน
วันนี้แหละครับ
มี อ้าวงานตรงไหนเหรอ
งานบุญเอ่อกระดูกเขา
อ๋อแต่เขาเขาเขาเอาหนังอ่ะ
ทำบุญกระดูก บอครับเขาเอาเครื่องเสียงครับก็เลยแยกตู้ไปนู่น
เครื่องเสียง อืม อ๋อครับครับนึกว่ามีหนังอีกจะได้ไปถ่ายให้ดูให้ชม <laughs> นี่นะครับตามนี้ ตามจริงตู้จะมาถึงนี่อีกนะครับผมแต่แยกไปตามที่อาจารย์เขาบอกเมื่อกี้นะครับ ว่าแยกไปเครื่องเสียงชุดหนึ่งแล้วก็มาลงงานฉายชุดหนึ่งนะครับผม เนี่ยฮะตู้เบสข้างละสี่ใบนะครับ สิบแปดนิ้ว สิบแปดนิ้วเขาเรียกสูตรสูตร L ครับผมตัว L ข้างบนก็เสียงกลางนะครับ เสียงกลางสองใบใบละสองดอกนะครับสองใบใบละสองดอกนะครับ ดอกคันนี้ อืมอีกแล้วนะครับเสียงแหลมข้างบนนะครับ หนึ่งกล่องนะหนึ่งสองสามนี่ครับหกตัว ร้อนไหมอาจารย์ช่วงนี้
โอ้ร้อนมากเลย
โอ้ หน้าหนาวอะไรร้อนอย่างนี้ อ๋อนี่อุปกรณ์นะอุปกรณ์ไว้เลยทำคนเดียวไม่เหนื่อยนี่ในอีกคนล่ะ
<laughs> ให้เขานั่งหายเหนื่อย
อ๋อ
ข้างรถ
ครับครับ
<laughs>
สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> ครับผม โอ้ ก็ ขอบคุณพี่น้องนะครับที่เข้ามารับชมนะแบบช่องวินัยสุทธินะครับผม ก็จะถ่ายทุกหน่วยให้พี่น้อง เอฟ ซี และผู้ติดตามได้ชมนะครับแต่ละหน่วยแต่ละหน่วย ซ้ำกันบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าหน่วย ทุกหน่วยบางหน่วยก็ไม่ได้ออกเลยเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
อืม บางหน่วยก็ไม่ได้ออกไม่มีงาน
ตรงนี้มันมีอยู่สองหน่วยนะ
สองหน่วยตัวนี้นะ
ของวันใหม่ภาพยนตร์
วันใหม่
ครับวันใหม่ภาพยนตร์เคยมาฉายไหมครับเคยมาถ่ายไหม
ถ่ายอยู่ครับผม
อ๋อของของวันใหม่ก็อยู่ฝั่งนี้แต่ผมก็อยู่ฝั่งขวาอยู่ฝั่งนู้น
ครับ ทางขวาตรงนู้น ตรงนี้ ซุ้มตรงนี้เนาะ
ครับ
วันใหม่กับ กับชื่อนุราสองท่านของอาจารย์นั่นเองนะครับผม ทำงานต่ออาจารย์ <laughs> ผมจะถ่ายต่อ ลงเล็กกระทัดรัดนะครับเล็กๆหกเมตรนะครับผม นี่นะฮะตามนี้ชื่อนุราภาพยนตร์บ้านสนวนบุรีรัมย์นะครับ สนใจติดต่อจอเล็กๆขนาดนี้ก็มีให้นะฮะ ราคาย่อมเยานะครับเป็นกันเอง แต่เรื่องราคา อ่า เจ้าของน่าจะไม่ตอบนะครับว่ากี่กี่บาท <laughs> ก็เป็น อะไรเป็นเก็บข้อมูลนะครับไม่สามารถที่จะให้รู้ได้นะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่อยากทราบราคา
เอ๊
นี่นะครับผม
เอาบุกไว้ข้างใน
อุปกรณ์ก็เยอะเหมือนกันนะครับสำหรับทีมงานของชื่นอุราภาพยนตร์ นี่นะครับตามนี้อันนี้ก็จอจอที่เหลือก็ไว้ตรงนี้นะเดี๋ยวก็ เก็บ
โน่นเอาตรงนู้นตรงนู้น
เก็บอย่างเรียบร้อยนะครับผม
เหมือนเดิม ตรงนู้นไม่ใช่ตรงนี้
ตามนี้นะฮะตามนี้ ต่อเล็กๆนะครับตามงบประมาณนะครับตามงบประมาณ แต่เรื่องราคา ไม่สามารถที่จะบอกได้นะครับ แต่ก็ไม่ได้ถามเขาเหมือนกัน อาจารย์บอกราคาจริงได้ไหมนี่ว่าคืนนี้กี่กี่พัน
ห้าพันห้าครับ
ห้าพันห้า อ๋อราคาห้าพันห้าครับบอกแล้ว ห้าพันห้าร้อยบาทครับผมคืนนี้ คืนหนึ่ง ชุดนี้ห้าพันห้านะครับก็ต้องถามเผื่อพี่น้องท่านใดอยากรู้ราคาว่าขนาดนี้นะฮะ ตามนี้ฮะเดี๋ยวไปดูพลังครับพลังเสียง พลังเสียงอยู่บนรถนะครับนี่รถหน่วยนะครับรถหน่วยของแก รถหน่วยของแกของก็อยู่ข้างบนมีนะครับยังเอาลงมาไม่หมด อืม นี่นะครับพลังเสียงนะครับอ่านี่ก็เหลืออีกชุดหนึ่งครึ่งหนึ่งนะอีกครึ่งหนึ่งก็ไปเปิดอยู่ที่ งานงานงานศพนะครับ เป็นของ ของแบรนด์ Hammer นะครับ บี เอ็น เก้าหนึ่งศูนย์ บี เอ็น เก้าหนึ่งห้าศูนย์ นะครับ Power นะครับ พลัง Power ใช้สามแท่นนะครับ ใช้สามแท่น ตามนี้นะครับผม ก็อาจารย์กำลัง เตรียมอยู่นะครับก็ไม่สามารถที่จะถามอะไรได้ นี่นะครับผม วานุพระเจ้ากี่เนาะ อันนี้เป็น อันนี้เป็นเจ้าภาพนะครับเจ้าภาพ
มาแต่เฮ้ย
เจ้าภาพเจ้าภาพนี่โมปีขนาบัด โอ้สเลนเองเนาะ บาทบาทโอ้ละกับเชิงเอง เจ้าภาพนะครับผมมาแก้บนในวันนี้นะฮะ หนังจอหนึ่งของชื่นอุราภาพยนตร์ครับ วันนี้ก็ได้มา ได้เห็นเจ้าภาพพอดีครับนานๆ ไม่เคยเห็นนะ <laughs> มางานนี้เห็นอ่ะยกครูครับ เดี๋ยวดูก่อน ตามนี้ครับ อ่าครับ
เอาเอกกันนะเอากัน
อ่า
เออนะฮะ
อ่า ครูยกคลายนะครับ เพื่อจะยก
เออเอา นี่คือ
เส้นเครื่องเสียงภาพยนตร์นะครับผม
โยนางกันอ้อยจานนางให้เนี่ยไหว้ครูคุณได้เนาะ
បាទបាទ
คือแต่เจ้าก็มอบใจให้มอบไว้ให้นะไหว้ข้อไม่ลวหอยเด้อ
បាទបាទ
ได้ใช้ก็ใช้แต่เด้อเพราะว่ามันมันมือพร้อมไง
មួយទេ
បាទนะ เพราะเรือง่ายเคลียร์
បាទ
ต้องรับวิ่งไง
មកពីនេះហ្នឹង
เอาโกนเหรอ
เอาเอาโกน
โมปีเรียเอาเนี่ย
បានបាន
ฮะ
บอลสอบครู
ครู
อ๋อครอบครูอ๋อสอบครูได้ฮะ นี่ครับผม ถ่ายทำจริงนะครับ อยากให้ เอฟ ซี ได้ชมครับ
เออเต็มเต็ม
สอบครูครับ ติดเลย ต้องแก้บนด้วยหนังมาครับผม
ไปสาธุเอา
การ
นะครับผมหาดูยากนะฮะสำหรับ คลิปอย่างนี้ครับ
พระเนาะ
สำเร็จครูนะครับได้ครู ก็มาแก้บนด้วยหนังจอหนึ่งนะครับ ผลงานของชื่นอุราภาพยนตร์นะฮะ เป็นหลวงพ่อหลวงปู่พรหมนะครับนี่ประดิษฐานอยู่บนนี้พี่น้องท่านใดที่อยากจะมาขอพรหรือขอ อ่า บนบานนะครับ ก็เชิญเรียนเชิญนะครับ ที่วัดสนวนในนะฮะ หลวงปู่พรหมนะครับ ก็มาบนบาน ไม่ขาดสายนะครับ ก็ประสบผลสำเร็จเยอะนะฮะ เกี่ยวกับการบนบานของ อ่าแล้วแต่เจ้าภาพนะครับ นี่นะฮะชมบรรยากาศจริง ๆ นะครับ บรรยากาศจริง ๆ อันนี้ก็เมื่อกี้ก็ได้ได้เห็นเจ้าภาพ น้อยมากนะครับ ที่จะ ถ่ายให้เห็นเจ้าภาพได้ได้ได้ ว่าเป็นเจ้างานเจ้าภาพที่จ้างหนังมานะครับ น้อยมาก แต่วันนี้ถือโอกาสดีครับ พอดีเลยได้มาเห็นเจ้าภาพนะ ตามนี้นะครับผมจอเล็กๆ ชื่อนุรานะ ก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะที่เข้ามารับชมกับช่องวินัยสุทธินะครับในวันนี้ฮะ ขอบคุณมากๆนะครับ ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผม พบกันต่อไปในคลิปหน้านะครับ ว่าจะเป็นหน่วยไหนนะฮะ สวัสดีครับ